Gun, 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 gun. One, two, three, four, five, Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. Gun, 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 gun. As soon as the sun comes up, everyone's on the go. From then it never stops, just like a minstrel show. All of our friends come over and we dance all day. Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. We'll be joking and eating and it will be fun. Gun, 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 gun.
ตั้งสามวันแล้วนะ สามวันที่ไม่ได้กินสามวันตั้งแต่หลงกับฝูง นานมากเลยว่าไหม นี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย นายคงหิวจนพูดไม่ไหวฉันเข้าใจดี พวกเขาคงกำลังมีความสุขแน่ๆ หิวจนกินแมลงได้เป็นร้อยๆตัวแล้วเนี่ยไม่สิเป็นพันตัวต่างหาก แดดแดด เฮ้ยรู้อะไรไหมฉันหิวจนกินแมลงได้เป็นล้านๆตัวแล้วนะ โอ้ย ฮะได้ยินอะไรไหมอ่ะ โอ้ย เขาเป็นใครกันนะ ฮะนั่นตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ฮะแมลงเหรอฮะแมลง ไม่ไม่อย่าไปไม่อย่านะ
โอ้ หยุดหยุดนะ ใครอนุญาตให้พวกนายวิ่งแบบนี้กันนะฮะ โอ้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 ว้าว เจ้านั่นนั่งนิ่งเป็นรูปปั้นเลยอ่ะ
ทำยังไงดีล่ะ
มาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า
อะไรเหรอเออแต่แต่แต่ถ้าเขาเขาไม่กลัวเราจะทำยังไงอะ
ว่าอย่ากลัวไปเลยใครเขาจะกลัวถ้านายพูดติดอ่างแบบนี้ล่ะหยุดพูดแล้วก็ตามมาก็พอ
เออเอออะไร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 เออจะจะยังไงก็ได้ เออเออเออ
เร็วลุกขึ้นวิ่งเดี๋ยวก็แย่ละ
ว้าวว้าวดูสิว่าเรามีอะไรของเล่นตัวน้อยจะเริ่มจากใครก่อนดีล่ะ เฮ้
ตามใจนายเลยก็แล้วกันเพราะนายน่ากลัวมาก
นี่นายบอกให้ฉันไปคนเดียวเหรอ โอ๊ย ลุกขึ้น เดี๋ยวนี้เลยฉันจะไม่ไปไหนถ้าไม่มีนาย โอ้พระเจ้า สู้สู้
อย่าคิดหนีให้เหนื่อยเลย น่ากลัวไหมล่ะ
น่ากลัวสิดูสิขาสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเห็นไหม
เขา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 สั่นใหญ่เลย อะไร
ฉันบอกให้อยู่เงียบๆเพราะนายพูดติดอ่างบรรยากาศก็เลยเสียหมด
ใช่ไปอยู่ข้างหลังเงียบๆไป
เสียใจ
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs>
ในที่สุด
รอก่อน
นี่ครับ
อืม อร่อย
เฮม ผมมีเห็ดพิเศษมาให้ท่านด้วยครับท่านยูรุ
โอ้ว้าวดูน่ากินฮะ <laughs> เยี่ยมเก่งมากๆเด็กน้อย
เฮ้ยทุกอย่างเพื่อท่านยูรุเลยครับ
เข้าใจชม
<laughs>
โอ้ย ทำอะไรของนายเนี่ยฮะ อะไร เฮ้ยอย่า
อะไรอะไรโอ๊ย ทำไมเย็นหลัง
เฮ้ยเอาก้นจำหม่ำข้างในออกไปเลยนี่มันถิ่นของเรานะ <laughs>
<laughs> พวกพวกพวกนาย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 อาจจะจะจะบาดบาดบาดเจ็บได้ถ้าไม่รีบไปจากที่นี่
เราหิวมากไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้วปล่อยเราเถอะ
น่าจะน่าจะสมเพช
ทำอะไรของเขานะไปจะพวกจัดเลย
ไปเลยเลย คิดว่าเก๋านักเลยไงฮะ เฮ้ย
โอ้โห โอ้ย โอ้ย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 มาไถทำไมโอ้ยโอ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะกลัวนะกลัวกลัว
เฮ้ยเจ้าหนู นั่นเฮ้ย เฮ้ยอยู่นิ่งๆนะ รู้สึกเหมือนเกิดใหม่เลยนี่มันอร่อยสุดๆไปเลยเฮ้ยอร่อยมาก
จุจุมาแต่พวกรีบเพนกันดีกว่า ยะ หญิงหญิงหญิง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ปัดฉันทำไมฉันไม่ทำอะไรให้ฮะ หือหือโอ้โห ดูแมลงอ้วนๆพวกนี้สิเย้ ว้าวนี่มันสวรรค์ สวรรค์ชัดๆ
เออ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 ฟินฟินโอ้โอ้โอ้ฟิน
โอ้ย ฉันกินไม่ไหวแล้วอร่อยจริงๆเลย แรงฉันกลับมาแล้ว ฉันจะบินไปไหนก็ได้ท้องฟ้ากว้างใหญ่ยี่ห้า เอาล่ะซุยไปกันเถอะ ฮะ นายบอกให้ฉันทิ้งนายเหรอ ฟังฉันนะฉันบินได้แล้วแปลว่าฉันหาแหล่งน้ำและอาหารได้แล้วจะเอายังไงต่อล่ะฮะ โอ้เธอน่าฉันช่วยนายได้แล้วนะให้ฉันช่วยเถอะนะ หืม
รีบไปดีกว่าเร็วเข้า
อยู่เลย
มีทุ่งหญ้าเขียวขจีห่างไปไม่กี่นาทีกินเสร็จจะได้มีแรงเอาเลยกินเลย <laughs> นั่นแหละกินเลย <laughs> กินอิ่มแล้วเดี๋ยวฉันพาไปดูทุ่งหญ้า <laughs> มาเร็วไปเถอะตามมาสิเดี๋ยวฉันพาไปดูเองนะอยู่แถวต้นไม้ตรงนู้นเองอะ เฮ้ยนั่นแหละเอ้าแค่ตามมาเดี๋ยวก็รู้เอง
โอ้ยฉันแค่เดินผ่านมาแถวนี้ อย่าอย่ามายุ่งกับฉัน
ดูสินั่นคือทะเลสาบมีหญ้าเพียบเลย บอกแล้วว่าคนสวยช่วยได้ รู้ไหมขอบคุณกันบ้างสิยะ เมื่อไหร่จะยอมพูดเนี่ยไหนพูดได้ใช่ไหมฮะ ก็ได้พอกันทีถ้านายไม่พูดกับฉันฉันจะไปหาควายตัวใหม่ได้ยินฉันไหม เฮ้ยฉันละเกลียดความเงียบจริงๆฉันอยากให้นายคุยกับฉันบ้างฉันขอมากไปได้ไงกันฮะ